สิ้นวันนั้น แล้วก็เลยกลับฟื้นขึ้นมา หนึ่งโรคระบาด สองก็คือ อมนุษย์เบียดเบียน สามก็คือ เกี่ยวในเรื่องของภัยพิบัติ ภัยพิบัติที่เกี่ยวกับในเรื่องของเศรษฐกิจ เป็นพ้นจากอันตรายได้อย่างนี้ อันนี้ก็ พุทธบริษัทก็ทำกันมาแบบนี้ แต่ไม่ได้ทำด้วยความหลงความไม่รู้แต่ทำด้วยความเข้าใจ ทำด้วยความเข้าใจด้วยความรู้แล้วก็มีวิธีการ ก็คือคนที่อยู่ที่นี่ก็ต่อไปก็เป็นผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม ประพฤติกรรมที่งดงามทำสิ่งที่ดีงาม และสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในตอนนี้ โดยเฉพาะภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ แล้วก็ภาวะเกิดการปั่นป่วนในบ้านเมืองค่อนข้างเยอะ แต่พวกเรานี่มีคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่แล้วเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกัน ฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะให้มีความเชื่อมั่นอย่างนี้ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ย
บอกว่ามีอะไรอะไรเพิ่มเติมไหมอยากได้ของดีจากหลวงพ่อ พูดตรงๆ
อ๋ออยากได้ของดี
ครับ เพราะหลวงพ่อบอกว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็อยากได้ของดีจากหลวงพ่อ
อ๋อ
พูดตรงๆ
องค์ไหนยอมดูที่องค์ไหนขังขังมันอยู่
แต่จะมีของค่ะ
อ๋อเดี๋ยวพระกลับมาได้มาถวายของ นั้นตรงนี้ก็นี่นะให้โยมมัน สมาทานศีลสวดมนต์กันนะ แล้วก็ตั้งใจ ประพฤติดีความดีจะรักษาคุ้มครองป้องกัน
ครับ ครับผม
ฉะนั้นคุ้มครองป้องกัน แล้วก็มั่นใจว่าต่อไปก็จะ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นเยอะ ตอนนี้เพิ่งทำครั้งแรกเลยนี่ใช่ไหมล่ะ เดินดูรู้เลยนี่ตั้งแต่เพิ่งทำครั้งแรก ใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้นั่งรถไปดูฝั่งนู้น ดูอ๋อติดกับวัดเลย <laughs> ก็ที่นี่กว้างตั้งสี่ตั้งเก้าไร่ใช่ไหม ตั้งเก้าไร่ เก้าไร่นี่เป็นวัดได้เลย <laughs> วัดนี่เขาอนุญาตเพียงแค่หกไร่ตั้งแต่หกไร่เป็นต้นไปเป็นวัดได้ อันนี้กว้างมาก แต่ยังว่า ต้องปรับ ในสถานการณ์แบบนี้ต้องปรับให้ทัน สถานการณ์ เพราะว่า ทุกอย่างปรับตัวอย่างรวดเร็ว ที่จริงการปรับตัวก็คือการเปลี่ยนเพื่อพัฒนาไปสู่สิ่งที่มัน มันมันมันดีขึ้น อย่ากลัวเรื่องการเปลี่ยนแปลง นะอย่ากลัวเรื่องการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆให้ปรับแล้วให้มีความสุขกับการที่ต้องปรับตัวเอง นะให้มีความสุขนะอย่าไปหนีมัน อย่าไปหนีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าพัฒนาให้มันดีขึ้น แล้วมันก็จะกระทัดรัด ทำให้มันกระทัดรัด ไม่ให้มันเทอะทะ แต่ให้มันคล่องตัว แค่นั้นแหละไปได้เลย
ปรับเอาหญ้าทิ้งเอาดินขึ้นข้างบน
ฮะ
ปรับเอาหญ้าทิ้งให้หมด และปรับเอาหญ้าทิ้งให้หมดเนี่ยให้หญ้าไม่มีเหลือเอาแต่ดินขึ้นข้างบน
ฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะนะ อันนี้มันนิมิตหมายที่ดีแล้ว และต่อไปโยมก็จะได้มีความสุขกัน
ขอบคุณครับ
นะมีความสุข สุขกายด้วยสุขใจด้วยปลอดภัยด้วยเนาะ ได้ความสุข
อ่า
ได้ความสุข ได้ความสุขความสงบถึงว่ามนุษย์เราสิ่งที่หวังกันที่สุดก็คือความสุข ปรารถนาอยากจะได้ความสุขกัน ที่วิ่งเอ่ยดิ้นรนกระเสือกกระสนกันทั้งหลายเลยนี่ก็คือต้องการความสุข แต่นี้ความสุขมันเกิดขึ้นจากการกระทำไม่ได้เกิดขึ้นจากการร้องขอ ต้องกระทำ แล้วก็กระทำสิ่งดีๆทุกวันทุกวันแล้วก็ฉลาดในการกระทำด้วย รู้วิธีการในการที่จะกระทำความสุขก็จะเกิดขึ้น นั้นบางทีเนี่ยที่แค่นี้เราทำให้มีความสุขได้ ทำปรับให้มันดูน่าอยู่ ปรับให้มันดู น่าเจริญตาเจริญใจ แล้วเข้ามาปุ๊บโอ้มีความสุข ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ แต่ก็ต้องแลกกับการต้องเหนื่อย แต่มันก็ไม่เป็นไรเนี่ยถ้าจะเหนื่อย เหนื่อยแล้วทำให้มันดีขึ้น อย่าไปอย่าไปท้อมัน ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ มัน บางทีมันก็ไม่ค่อยอยากจะรับผิดชอบอะไรนะมนุษย์เนี่ย เนี่ยก็เข้าใจได้แต่ว่า เมื่อถึงวาระหนึ่งของชีวิตเนี่ย เมื่อกระโจนไปตรงนั้นแล้วก็ต้องทำแล้วก็ทำให้มันดีแล้วมันก็จะ แล้วก็ทำเพื่อพิสูจน์ เพื่อพิสูจน์ให้รู้ว่าเรามีเจตนาที่ดีมีความตั้งใจที่ดีแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจ เจตนาดีด้วย ตั้งเจตจำนงที่ดีด้วย ทำด้วยกุศลจิตด้วยแล้วก็มีปัญญารู้และวิธีและเข้าใจในการกระทำนั้นด้วยสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะนะ นี่เป็นไปแบบนี้ ยอมลองมองไปข้างนอกเราจะเห็นดิ บางทีเราไม่ค่อยรู้ตัวเนี่ย เราถูกอะไรควบคุมเต็มไปหมดเลย แต่ก่อนเราไม่เคยรู้นะว่าระบบ เอ ไอ มันมีบทบาทกับชีวิตของเรา ตอนนี้ไปหน้าที่ไหนมันควบคุมเราหมดเลย แม้แต่การเดินทางมันก็ควบคุมเราให้ไปซ้ายไปขวา ใช่ไหมล่ะ แม้แต่การจะดูรู้เรื่องราวอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องถามเขาทั้งหมด เขาก็เป็นคนหาข้อมูลให้เรา ไปไปมามนุษย์ก็เลยอ่อนแอที่ต้องระวัง นั้นเราต้องพัฒนาตนเองเนี่ยให้รู้สึกว่า เอา เอ ไอ เนี่ยเอาระบบเทคโนโลยีเนี่ย มาเป็นเพียงแค่องค์ประกอบ แต่ไม่ใช่ให้เขามาควบคุมเรา มากำกับเราไม่ใช่อย่างนั้นนี่เป็นแบบนั้น ฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันนี่เราก็เอามาใช้เป็นประโยชน์ ระบบพวกนี้เอามาใช้เป็นประโยชน์แล้วเราก็จะสามารถพัฒนาอะไรได้อย่างรวดเร็ว อ้าวเดี๋ยวโยมเตรียมของ ถวายพระกัน